แม็กมึงอยู่ห้องกับไผ
เอาอีห่าอยู่กับหมู่กู
อ่าอยู่คือไปอยู่คนเดียวอ่ะ ให้กูไปส่งกับน้อง สบายดีนะอืม
สบายดีกันอยู่บ่
อืม เอ้า อียังว่าติด เจ้ากดมา อืออันนี้สาวเอ็มอันนี้น้องคานอันนี้แม็ก กินยังตุ๊กเก่าท่านผู้ชมท่านผู้ชมเก่าท่านผู้ชม สบายดี เพิ่งอากา สบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับข้าพเจ้าเช่นเคย pherng akoy เออมื้อนี้เฮาอยู่โรงเรียนคือเก่าเนาะพร้อมด้วยหมู่ของเฮาทั้งหลายคน
สบายดีเชียว
เอาเบ้กูอยู่เบ้
โอ้ ผมว่ามึงอยู่
มื้อนี้เฮา
ยินดีที่ได้รู้จักเชียว
อันนี้ลุงเนาะลุงข่อยเองอยู่บ้านเอียงก็
บ้านวังเปื่อย
บ้านวังเพื่อยนี่ลุงคนที่สองเออคนที่หนึ่งนี่มานี่ลุง
อันนี้อันนี้ป่ามั้ง
ลุงอันนี้ลุงอันนี้ก็เฮามักน้องน้องสาวเพิ่นเออเฮาก็ดีใจนะได้เป็นลุงเสี่ยว เฮาก็ถึกใจลายลุงเฮาก็รอได้เออเฮามักดองเรา น่าจะมักไอ้นี่ได้
สิเป็นไหน
เออว่าสั่นเลยว่ามื้อนายสิพากูไปลินเด้อเออ
เออ ไป
ให้กูนอนอยู่ไส
เออนั่นกู
นอนน้ำนองมึงบ่ได้ What? โอ้เดี๋ยว โอ้มื้อนี้เนาะนี่เนาะลุงของเฮามื้อนี้เฮามาเฮียนอยู่ห้อง ไอ ที เนาะถือว่าห้องคอมมาอยู่นี่โรงเรียนของเฮาเออซึ่งพร้อมด้วยหมู่เฮาทั้งหลายแหล่เนาะนี่เนาะหมู่เฮากำลังลงมาเนาะสาวนาลีหรือว่าสาว
รจนา
อังคณาหรือว่ารจนาอันนี้งอปลาอยู่นี่เนาะ งอปลานี่เนาะเออนี่
นอนกันอยู่บ่
อืม
สองพันสองพัน
เอ้า อียังว่าติด เจ้ากดมา
ชูๆติดมึงมาติดปากมึง
อือหือก็สดชื่นหน่อยหนึ่งเนาะ นี่เนาะเราจะพาไปเลาะเช้าปีหนึ่งเนาะที่เช้าปีหนึ่งมาไหมอ๋อนี่บริเวณโรงเรียนของเราเองเอาให้เบิ่งวิวโรงเรียนของเราแบบโรงเรียนของเราเป็นตาเฮียนหลายเนาะ ไปที่มาเฮียนกะเออตอนนี้เขายังตอนหับอยู่เสมอเนาะเพราะว่าปีหนึ่งห้าก็เริ่มเนาะพายอยากเฮียนก็ติดต่อมาหาเราได้นี่แม็กแม็กแม็กสามแม็กสามแม็กน้าวมันกลับไปได้สตาร์
ไม่เย็นเนี่ย
สตาร์มาหาอ้ายก่อน
ไม่ยัง
อันนี้มานี่ เอาก็สบายดีกล่องแน่
สบายดี
เออนี่คือซาวต้าเนาะเอ้ยเอาตุกหนักมาก่อนมาจับมือก่อนทักทาย shake hand
เย็นบ่
นี่ก็คือมือแบงวงแคทเนาะ
Fuck you.
ว่าได้ไหม
Sorry, what? บอกว่า
What?
กูว่าคนพงหัวเทวา
ด่าเฮาได้จังได
มันได้ซูน
บ่ได้ด่า
อันนี้ฮะ
กูอยากอยู่พง
มือแบงวงแคทเนาะท่านผู้ชม
มือยางมือยาง
มือหยัง
มือที่ไร้ไออุ่น มือเย็นนั่นเอง
ว้าวมือเย็นมือเย็น
โมอะไรเนาะอันนี้โมฮะเนาะนี่ชาวพุทธเนาะพุทธอ่ะเขากล่องสบายดี
สบายดี
อาจับมือ shake hand ก่อน ใช่ไงแฮ่อันมืออีเย็นนี่แหละนะ
บ่เย็นจะได้เราอยู่ตีนแอร์แล้ว
อียังเย็นแฮะกันจะอุ่นแล้วอยู่ไก่คอยมา
แม่
นี่นี่เนาะเสียเฮาทางหน้าเนาะ
ต้นถือกระเป๋าให้แน่ที่แล้ว
อันนี้เสียเขาเองเนาะบ้านมังนาว
บริการข่อยเอง
มาพบสาวคนงามในงานบุญ แม่เนื้ออุ่นถามแน่อยู่บ้านใด
น้องเป็นสาว
กูอยู่บ้านยังเสี่ยว
บ้านมังนาวบ้านมังนาวเหนือมาพี่มาหาสาวปีหนึ่ง
ไป
กะบ่บ่
ไปแล้วนะ
อยู่ก่อนอยู่ก่อน เอาเพาะสาวนุการหลังจากที่บ่ได้อัน บ่ได้เห็นเพิ่นมื้อนะเพิ่นบ่ได้เข้าคลิปเนาะเพิ่นบ่จักว่าอีหยังวะ ชมจ้อย นี่นี่คือนี่เด้หนูการนี่เห็นบ่นี่ได้โสดเลยได้ยัง ได้เรื่อยๆเสียบเอ้ยชาวจะก้อนเฮ้ย สบายดีนะ งามงามเป็นพิเศษบัดนี้เบิ่งเออเบิ่งเบิ่งแต่ว่าคือตีนอื้อหือ อื้อหือเห็นแล้วอันนี้เอ้ยลืมป่าเขาเองอันนี้
ป่า
เออป่าป่าป่าเอ้ย อืมอันนี้แมนยูยูใส่กองกูลืมละ อยู่เซกองชาวเซกองมีแต่คนงามเบิ้งเอาอีเป็นโปรดิโอเนาะ
<laughs> ปวดอยู่
อันนี้คนเป็นโปรดิโอเนาะ สบายดีกล่องเนี่ย
กูแห้งเมื่อยฮะโทรศัพท์
กูสิหาให้ไพ่รักเสื่องสบายดีเนาะ
สบายดี
เออเห็นเออตอนสบายดีมาตอนรักกล่องโอ้ยปังหามึง
เพิ่งเมื่อไหร่เท่าไหร่
เออสาวแอมได้
เพิ่งเพิ่งเมื่อไหร่เท่าไหร่
ได้ยัง
ได้เท่าไหร่เท่าไหร่
ได้ ได้ยังวะ ได้มาได้ได้บ่มังหาจานบ่ให้เฮา
ได้ยกซูน ได้ชูนบ่บ่
นี่สาวห้องเฮาเบิ่งอ้าวรีวิวรีวิว
ได้ชูนบ่บ่ได้
รีวิวจ้า
รีวิวเอออันนี้สาวแอมอันนี้น้องคานอันนี้แม็ก กินยังตุ๊กเก่าท่านผู้ชมท่านผู้ชมเก่าท่านผู้ชม
เก้าท่านผู้ชม กิน กินสมสม กินสมสมก็ขี่ไม่เอา
กินตุ๊ตุ๊คือเก่าเนาะเออห้องเฮามีแต่คนหนาหักเนาะหนะยำหนาหักแต่ตอนเขาบ่ยังหาย อะไรนะบ่นาหักตอนเขายังหายอะไร
เพิ่งสงสัยท้องตีนมึงเป็นบอก
บ่แม่น
น่ะพิสูจน์
มันบ่แม่นท่านผู้ชมคืนห้องแอร์นะเหม็นจงตีนต่อตู้เสของอากอยเป็นบ้าวูของเฮาบ่ได้ซักเดือนหนึ่งเลย <laughs> เนาะเอาอยู่ก่อนนะย่างไปห้องเฮาต่อไป ยังกินสมกินโซ่ตัวนี้
เออนะ
อืมมองมองก็เลยเหมือนกันนะเนี่ย
อย่ามาเอาคุยเลย
บรรยากาศอยู่โรงเรียน อันนี้คำกล้องคนเก่ง
อืม
กินกล้อง
ตั้ง
เก่งทั้งเรียนเก่งทั้งอันนี้นี่คือตึกปีหนึ่งที่เขาเรียน ปีหนึ่งปีสองอยู่นี่ อือหือโรงเรียนนี่นี่นี่ ลีเชียวเชียว
ไว้แล้วมึงยางปั๊มเลย
ดีไปเดืองมาโหลด
แซงแซงลีลีลี
เอาไปแดกเลย มันจึงแสบ
แซงลีแซง
มันจึงเหมาะสมมันจึงตัดกัน
เลือกเอาก็ได้
อืม
เอาไปเลยเออทุ่งสองพัน
สาวปีปีสองแล้วก็ไปยังแม็กอือโซกวนโซดาอยู่อืมกับแซงกับแซงบนหน้า
สบายดี
โอ้ชาวแม็กต่อไปพวกเราสองคนจะขึ้นห้องเนาะเพราะว่าฝนก็สิตกไปเฮาบ่อันนั้นเนาะเฮาบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเนาะมาเฮียนแต่ว่าขาดโรงเรียนแหน่เฮ็ดนำแหน่เอ้ยบ่เว้าดอกอาจารย์ขึ้นแล้วอันเนาะโรงเรียนเฮา
มาที่เลย
นี่
เอานี่ฮะ
บักควายหมู่เฮาเองเนาะมันเดาเฮาควายเฮาเว้ามันคืนเนาะโอ้บรรยากาศอยู่ภูเด้อท่านผู้ชมแบบจะคือยามเช้านี่ที่แท้ยามแลงทางสะหวันนะเขตก็ฝนตกหนักอาจารย์ขึ้นห้องแล้วบ่จักแสงอาจารย์สิขึ้นห้องเลยเนาะ
ไปท่านผู้ชมมาชีบานี้กา
พาขึ้นห้อง
พาคือน้องเนาะ
ไป
ผู้ว่าอาจารย์สิให้เข้าห้องหรือบ่
แม็กเราขึ้นแล้วบ่แล้วไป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 อาจารย์ขึ้นแล้ว
รถกูอยู่
ตอนนี้เฮาเลิกโรงเรียนแล้วเนาะเฮาสิได้พากันกลับเมื่อเพราะว่าคำแซงก็บ่สบายปานใดคำแซงอยากเป็นไข้แหน่น้อยหนึ่ง
ตาเนาะท่านผู้ชม
นี่เนาะคำแซงนี่เนาะแบบนี้แหละโรงเรียนอยู่สถาบันอิหยังวะ
ห่างไกลบ่ สมบูรณ์เนาะ การเงิน
วิทยาลัยการเงินภาคใต้บ่แม่นมหาเนาะคันมหาแล้วมันสิใหญ่วิวมันธรรมศาสตร์
วิวเนาะ งามอยู่
พี่ทันมันบอก
นี่เนาะสาวเสกองขนงามเอ้ย
กระแดะ
อะไรอะไร
นี่เนาะอืม
มึงเดี๋ยวกูสิลบเดี๋ยวเว้ยเท่าไร pherng pherng
ฮะ
ล้านหกแสนเก้าสิบพันมาลบให้แสนหกสิบห้าพันเหลือเท่าไหร่
เอาเจ้าก็มีจักกิไล
ยังมึงว่าเท่าไหร่
ล้าน
บัญชีโง่บัญชี
ล้าน
นี่เห็นบ่ท่านผู้ชมงามเด้อ
ล้านหกแสนเท่าไหร่
เออล้านหกแสนเก้าสิบ
งามเด้อ
เท่าไหร่ไป
พันเนาะ
เก้าสิบพัน
สาวปีสองสาวปีสอง
บ่
อันนี้มันสิเป็นบริเวณคอกรถ
ลบหนึ่งแสน
อันนี้เป็นตึก ปริญญาตรีเนาะ แต่ยังบ่ได้เปิดขี่รถเมื่อ
ไปท่านผู้ชมมานี่ก็ จะได้ลาท่านผู้ชมเนาะปิดคลิปท่านผู้ชม ก็สิได้เมื่อเนาะวัน นี้แหละ บ่มี
กับเบรกไงเนี่ยสิสตาร์ทรถ ไปแห้งๆลืมเอาขาขามขึ้น ไป นี่นะครับแซงนี่คือโรงเรียนเราเอง โรงเรียนทำแบบวิวแบบธรรมศาสตร์อ้อมโต ผู้อ้อมคาง แม็กคอยสิเมื่ออะไรได้แม็ก
หากูแน่
ไป สิเมื่อนำ
ค่ะก็
โอ้เงินลายท่าเจ๊นี่เนาะหมู่เบิ้ง
ไปซื้อซื้อยาคุมได้เนี่ย
แลกเงินกัน ซื้อยาคุม บ้า
กูบอกยอมมึงมาฆ่าดิ
เทนบักเทน
เพราะกูจ้างว่ามึงถ่ายคลิป
ทอนสิบสอง
บักควาย
เฮ้ยทอนสิบพัน
มันบอกมีไว้สิบ โอ้ย
อ๋อเดี๋ยวนี้ซาแม็ก
มีบ่ไปสิบพัน
ใบสิบบ่มีหมดแหละ
ซื้อยาคุมบ่ให้กินเบียร์นะ
วายเอ้ย
มาอ่ะ
ไปเมื่อ
เอามาเดี๋ยวสิเอาให้สิบพัน
นี่เนาะวิวโรงเรียนเราแบบมันก็งามอยู่เด้
เออเอาเอาเอามาให้แปดพัน
อ้อมล้อมด้วยภูเขา
เออ
ทางนี้ก็ภูทางนั้นก็ภู แม็กมึงอยู่ห้องกับไผ
เอาอีห่า
อยู่กับหมู่กู
แอกมันสิไปอยู่บ่วะ
อ่าอยู่คือบ่อยู่คนเดียวอ่ะ
บ่
ให้กูไปส่งน้อง
ส่งมาตามเขาก็ได้
โอ้ผู้บ่าวลักเสียงผู้บ่าวไว้เลย
เสียใจ
โอ้ วิวโรงเรียนทางหลัง คือบ่ให้กูอยู่นำแน่วะหมู่กับหมู่กันสิเป็นหยัง
บ่
นี่เออ
ว่าเขาส่งกู